นี่จะคล้ายๆกันมากครับ มีไซเฟอร์ทั้งสองตัวด้วยกันแล้วอันโนต
อุ้ยชาร์จมาไวมากแล้วเก็บสองเฉยเลยอ้าว
โอ้
เฮ้ย
ทะลุสโมกมาเก็บครับ
นี่ครับผมยังไงเห็นทางด้านของฟินิกครับตัวตายตัวแทนครับเรียบร้อยครับ reset เก็บทวิสตี้ไปได้เก็บเอ็กซิสเหลือเพียงแค่ทางด้านของไซเฟอร์ครับผมคนเดียวแอชเอเรียบร้อยครับ
อ้าว
ยังไงครับแล้วมาจาก
อ้าว
mid ไม่มีใครดูให้ครับผมจังหวะนี้พลาดอย่างหนักโอ้ยโดนชาร์จอีกแล้วครับผมตามกระสุนหมดครับนอนนี่ครับ
โดนยันจากกลางฮะ สแกนไม่ถึงนะฮะอันนี้
เอาแล้วเอาเอ้ยเดนล็อกนี่เอาไม่ถึงครับนี่ไงถึงแล้วนี่ไงโอ้โหแพลตฟอร์มต่อสองคนไซเลนกับทางด้านของพิมโซนเอ็กซิสเก็บยอนิคัตปาสไลน
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง อ๋อถึง
มาเก็บ retake ไปได้ ลงไปแล้วอุ้ยดีครับจังหวะ timing ครับเทเวตี้เข้าไปเก็บไซเลนไปแต่
เอา เปิดมุม
reset ครับผมเข้ามาออเปอเรเตอร์พยายามจะโดน scope แต่ไม่ใช่ซิมเพิลครับไม่โดนคิดออเปอเรเตอร์มาเชลครับผมยังไงเห็นอยู่
เอ้า
ฟิงไม่เขาเรียกไอ้ฟลิกไม่โดนฮะอ่อนดันเข้า site ไวเลยครับจังหวะนี้แล้วเอาสวนมาจังหวะนี้ยังไงลงหัวหนึ่งสองสามตายสองอ่ะโอ้โหดอนดีคัสเอาอีกแล้วลูกมีแล้วไงพิสโตด้านซ้ายตรงกลางอยู่หนึ่งแล้วโอ้โห
พยายามเดินเข้าไปเอ้า เฮ้ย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  เฮ้ย เอายิงไม่โดนฮะ
นั่นทางด้านของพิสโตนายเดินเข้า site มาแล้วยังไงจะดันเข้า A ไหมอาร์ติเบตเข้ามาเอ็กซิสเก็บวันคิดเซตไปเปิดแบบมาพิสโตนายเก็บกลางไปได้แต่กลางก็เก็บแอชเชอร์เอสเลยเหมือนกันชุบขึ้นมาทันทีคืนสั่นนะ
เออ คือระเบิดมันแรงมากเลยนะ
อ่าใช่ครับแล้วอุ้ย
เอ้า
พี่ไหวอีกแล้วครับนอนดีครับคุณทำอะไรของคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
อันเบตมายัดเข้าไปเก็บหนึ่งแต่แม่แม่คาซาครับห้อยตะกรุดมาดีคาซาพิ
มีเจ้านายครับเก็บไปสองละ
ไปครับผมและการไซเรนเก็บพิสเตอร์นายอันนอนิคัสเก็บแอชเอทเก็บทั้งทีมเรียบร้อยครับแก้ระเบิด
เอ้า
win ที่หกของไสยศาสตร์เอ
เพื่อนนิ่งจัด
แล้วออฟพิทัลไปลงไฟบีครับใช้ที่ผิดพลาดเล่นได้สวยมากๆจากสลาดครับผมและแต่นี่ครับแม่คาซาเขาดักไว้อยู่นอนนิคัสตามกันแล้วไงพยายามจะเก็บเก็บได้แค่หนึ่งครับแม่คาซาดักรออยู่
เอ้า จะเอาต่อไหม ครับ แล้วโซว่าหนี
มาลงสลาดครับผมจังหวะนี้ดันเข้า site มาแล้วแต่
เกือบตาย
มีอันนอนิคัสไม่มีใครเห็นสเปซได้เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นแต่ได้สวยอยู่ ไหล
อ๋อ
พิสเตอร์นายดันเข้า site มาเข้ามาตัดสวยงามจริงๆครับเก็บไปสี่เป็นที่เรียบร้อยครับผมละโอ้โหไม่ตายก็ยังไม่โตจังหวะนี้
โอ้
เดินเข้ามาย่องมาเนียนๆโดนปิดตายิงแก้วไว้ได้โอ้โหพิสเตอร์นายแต่เด็กก็พยายามที่จะยิงประคองจังหวะเอาไว้อยู่เก็บไปได้หนึ่งเก็บไปได้สองตักหลอกเอาไว้อยู่จะได้หรือเปล่าแล้วโดนยิงหัวเป็นเลือดเหลือสิบตยาลินมีทางด้านของทวิตตี้ออกมายิงแทนครับผมแต่มันไม่ไม่โดนอะ
เฮ้ย เล่นยากอะ
ปล่อยโดนมายิงโดนพีคพร้อมกับเอ็กซิสโพพีคพร้อมกันฮะ
เพื่อนมาช่วยโดนทวิตฆ่าเขาก็เลยเฮ้ย
เฮ้ยเห็นด้วยโอ้โห
ไม่น่าพูดเลย
เสีย เสียปืน
แต่ว่าตัดเขาไม่ได้เหมือนกันนะ เหลือสแกน
มีคนด้านหลังมาเจอครับอุ้ย
เฮ้ย
แทร็กสวยมากๆครับผม
ใต้ตีน
แล้วเจ็บสามเอ็ดเอบีเอ็ดครับผม
เฮ้ย คัตคิงฮะ
คลัชเอาชนะไปได้ครับผมมัวแต่กำลังจะดูว่ามีใครเหลือไหมแต่ไม่มีใครเหลือแล้วสลาดแก่ชัยชนะเข้าสู่รอบหกสี่ทีม